เพิ่งกินข้าวบ้านนี้เสร็จอีกบ้านชวนไปกินข้าว ทำอะไรเลี้ยงพี่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เหรอ
ใช่
ไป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  ปวดเข่าจังเลยวะ
ไป
อ่ะแล้วจันไม่ไปเหรอ ฮะ
หมุนบ้าน ท้ายสุดบนสุดค่ะ
ไกลปะเนี่ย เดินไปเหรอ
เดินไปไม่ไกลเท่าไหร่หรอก
โอเคโอเค ชวนไปกินข้าวที่บ้าน
ไปกินข้าวที่บ้านน้องทานข้าวอะไรกินเหรอคะ
เขาทำอะไรนะเมื่อกี้มี แกงจืดน้ำเต้า มีน้ำพริกปลาย่างแล้วก็ไข่เจียว บ้านแบมมีอะไรไหม
มีแกงหน่อไม้แล้วก็ ทอดปลาแห้ง
ปลาแห้ง
ใช่ค่ะไม่ทำกับข้าว
นี่น้องชวนมากินข้าวบ้านน้อง ที่พามาด้วยกับจันเมื่อวาน ให้ดู ปวดเข่ามากเลยอันนี้เดินขึ้นเขาดอยห้ากิโล สุดยอด จ้าเอ๋ สวัสดีค่ะ ปึ๊บ
มืดมากเลยอ่ะ
มืดแล้ว เนี่ยไอ้พื้นอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ Amazing มาก มันแข็งแรงมากเหมือนจะร่วงมันก็ไม่ร่วง นี่ แม่น้องแบมทำกับข้าว อันนี้เป็น น้ำพริก น้ำพริกปลา นี่แกงจืดแกงหน่อไม้ นี่ปลา ปลาอะไรนะ ปลาแห้งทอดใส่พริก จริงๆกินข้าวมาแล้วนะเมื่อกี้แต่ว่า น้องมาเรียกก็อีกสักมื้อ มามา
มี
ลุยละกินละ พี่ขอเอาข้าวออกนะพี่กินมาละ
จะยาวไปอ่ะ อ๋อมียะ หืม เดี๋ยวจะลอง
ข้าวที่นี่เป็นข้าวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวบ้า ก็ข้าวที่ปลูกนี่แหละ
แต่มันไม่ใช่หอมมะลิถูกไหม
ใช่ไม่ใช่ค่ะ
มันเป็นข้าวข้าวดอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กินได้หมดเลย ปึ๊บ ชิมกัน
อืมไม่ไปว่า
อืม ใส่อันนี้ด้วยน่าเลย
อะไรคะ
อืม ที่มันเฟื่อนๆสาดๆขา ขาใช่ไหม
ค่ะ
ใส่ขาใช่ไหมเออ เป็นแกงอันนี้รสชาติจะจืดๆแล้วก็
อืม
มีขาขาตะไคร้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม เป็นหน่อไม้จะสับๆ พริกนี่ใส่อะไรมั่ง
ไม่รู้ค่ะ <laughs> แม่ใส่อะไร
ทำเป็นไหม
หนูทำไม่เป็นแม่ทำเป็นนี่หนูทานนี่แหละ
อืม อือหือ
อืมรสชาติเป็นยังไงคะ
มันคุ้นอ่ะมันต้องคิดว่ามันใส่อะไรบ้างที่ชอบดมกลิ่นแล้วคิด กลิ่นอะไรวะ อือหือติดอยู่ที่ปาก มีป่า
แกอาจจะเจน้องบอกว่า
อันนี้จะออกเค็มนะใส่พริกหน่อย แต่อันนี้อร่อยอันนี้กลิ่นดีมากเลย
มันคือแบบ อะไรนะ เขาเรียกว่า
สมุนไพร
ใช่
อืม
ต้มหอมกะเหรี่ยงอ่ะ
อืมต้นหอมกะเหรี่ยง
ใช่ หมออ้อยเวียงไม่ได้เลย
อืมครับเดี๋ยว เขาก็จะให้แขกกินก่อนใช่ไหมเขาจะเป็นแบบให้แขกกินก่อนแล้วกินทีหลัง
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่พี่บอกว่าไม่ได้เลยมันกินคนเดียวมันเหงา น้องให้กระเป๋า กระเป๋าอะไรลูก
กระเป๋าทอเองนะ
ใครทอ
น้องสาวทอ
น้องสาวทอ
ใช่
ขอบคุณมากค่ะ กินข้าวกันลูก น้องสาวอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสิบขวบ
สิบขวบทอได้แล้วเหรอโหเก่งว่ะ ดูแม่กินข้าว
น่าจะไปเดินมาทอไว้รอมาทาไว้รอ ที่จะอยู่
ได้อีกใบแล้ว น้องคนเล็กเจ้าจันน้องอ่างเปาให้มา ได้สองใบแล้ว
讲话呢？讲话那不呀呀，那不。
แม่ทำอะไรปอกหอม
讲话蛮快的呀。
นะคะพี่ป้องไม่สวยเท่าไหร่นะ
เอ้ยสวยลูกเก่งแล้ว ถักถักถักใช้เวลานานไหม
ไม่นานค่ะสองสามวันก็เสร็จ
โอ้แล้วถักมานานยัง
อันนี้ก็ไม่นาน
ถักมา ถึงเดือนยัง
น่าจะไม่ถึง
อืม อันนี้ของจันทำ
ค่ะ
ทำตั้งแต่เมื่อไหร่นะตั้งแต่ตอนอยู่บ้านเหรอ
ค่ะ
โอ้มือหน้าตาเหมือนกันทุกคนเลยเนาะ ขอบคุณมากลูกนี่ใช้เวลากี่วัน
วันเดียวก็ครึ่ง หนึ่งวันครึ่งค่ะ
อืมแล้วไปเอาไปเอาผ้าจากไหนมาทำซื้อมา
ที่ที่ที่เมืองเนี่ย
ขอบคุณมากลูกนะ